เอ้าพี่น้องก็อยากฮู้เนาะ เพิ่นเมนไว้ในเฟซใน YouTube เนาะค่ะ ในใต้เมนที่แม่น้อยมาช้อปปิ้งนะคะฮอดบ้านแล้วเตียงนอนแล้วนะคะ เพิ่นว่าซื้อมาแล้วเอามาให้เบิ่งแหน่ก็สิเอามาให้เบิ่งเนาะ อยากเบิ่งก็สิให้เบิ่งอันนี้กางเกงใหม่ๆโอ้บิน นี่กางเกงใหม่ๆนะคะซื้อมานี่ เป็นกางเกงหนัง สีดำนะจ๊ะ เอวยืดนะคะเป็นผ้ายืดเป็นหนังยืดนะคะ ราคาจริงๆมันน่ะ349 349นะคะแต่ลดน่ะเหลือ75ถ้าราคาเต็มๆมันสิอยู่ที่ ตีทิมๆ1,500 1,600คิดเป็นเงินไทยนะแต่เป็นเงินสวิตแต่มันลดราคาแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ680 90ตีซะว่า700ไปเอานั่น เนี่ยก็ พี่น้องอยากฮู้ก็เอามาให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะนี่ก็ซื้อมาแล้วนะคะเป็นกางเกงหนัง แม่น้อยจะซื้อมาใส่ยามไปโรงเรียน เพราะว่าช่วงนี้มันหนาวมันเย็น นะแต่ว่าแม่น้อยบ่มักกางเกงรีดที่มันเป็นกีบดอก แต่ว่าก็คือสิบ่ได้รีดดอกค่ะเป็นเกงหนังยับจังได๋ก็สิใส่มันจังซั่นแล้วนะคะแม่ใหญ่น้อย คือสิบ่มีวิธีไปดัดแปลงมันดอกก็สิพับไว้จังซี่ก่อนเนาะค่ะ ไปหมดมื้อได้ของใหม่ตัวเดียวนั่นแหละค่ะมาสิซื้อ2ตัวนะคะกางเกงนี่มันใส่ดีเคยซื้อมาตัวนึงแล้วมันใส่ดีแต่ว่า มันลดราคาก็จริงอยู่แต่ว่ามันสิมีแค่ขนาดที่ว่ามันเหลือเลือกแล้วนะบัดนี้ขนาดของแม่ใหญ่น้อยนี่ มันมีแค่ตัวเดียวที่เหลือมันเป็นตัวน้อยกับตัวใหญ่ใหญ่กับใหญ่แห้ง ช่วงนี้อ้วนขึ้นนะคะตั้งแต่พี่น้องเรียกร้องให้เฮ็ดกับข้าวแล้วก็เฮ็ดให้กินให้เบิ่งนี่ บ่มีเสื้อผ้าใส่ได้หรอกค่ะ จะให้ดูนะคะไม่โกหกหรอกนะคะไปซื้อของเก่ามือสองมานะคะไปร้านขายของเก่ามาค่ะไปได้มาจังสี่นะคะ เอา นี่แหละนี่หนึ่งตัว เมื่อนี้เขาจัดรายการทุกอย่างในร้าน10โคน ถ้าบ้านเฮาก็ทุกอย่างในร้าน10 บาทนะคะราคาเท่าใดก็จ้าง รองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้ากางเกงเสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวหนังขนหนังหยัง ก็สิลดราคาลงมาอีกถ้าจะเป็นเสื้อกันหนาวพวกหนังขนเนี่ยจะลดจาก 100% ลงมาเหลืออยู่ 30% แต่ถ้าเป็นเสื้อผ้ากางเกงทั่วไปหรือว่าเป็นรองเท้า เป็นกระเป๋าเป็น เข็มขัด รองเท้าบูทรองเท้าสร้าง10โคนนะคะมีเนื้อก็ได้มาแล้วตัวเนี่ยตัวที่2เนาะโซ่ให้เบิ่งเลยถ้าเห็นพวกนี้แสดงว่านี่แหละเสื้อผ้ามือสองนะคะ บ่สนค่ะ มีหน่อยซื้อมาใส่นะคะบอกไว้ก่อน นี่แหละค่ะเสื้อผ้ามือสองไปซื้อมานี่นะให้เบิ่งตัวที่2แล้ว พับ นี่ตัวที่3 นี่ค่ะ เสื้อผ้ามือสองนะจ๊ะ เสื้อผ้าเก่านั่นแหละ สิของคนตายหรือสิของเขาให้มากก็บ่รู้ละ ใส่คือเก่านะคะบ่สนค่ะ แม่น้อยบ่ได้ซีเรียสเพราะว่าแม่น้อยซื้อของเก่าแล้วมาใส่ ของใหม่ก็นานๆซื้อเทื่อ กางเกงนี่ก็ตัดสินใจซื้อเพราะว่าไปซื้อของเก่าบ่มีเลยซื้อของใหม่ บอกให้ฟังตรงๆ ไม่โกหกมดเท็จ นี่ก็เสื้อมือสองนี่นะคะ นี่ก็10โคน โอเคเนาะเห็นแล้วนี่ก็10โคน มันอ้วนขึ้นค่ะเสื้อผ้าเก่าที่ซื้อมาจากเมืองไทยทั้งหลายเนี่ยใส่บ่ได้เลยค่ะใส่บ่ได้เลยชุดเซ็กซี่ชุดสวยๆเปรี้ยวๆก็ใส่นำเขาบ่ได้แล้วค่ะ ตั้งแต่ผ่าตัดมานี่กินว่าแม่นโอ้ยไหลลงเทลง แม่นแท้กินให้พี่น้องเบิ่งทั้งกินทั้งคุยบาน เพิ่น แซ่บคักแซ่บแน่นัวเลิศอลังการ อันนี้ผ้ายีนนะคะ10โคนคือกันนะคะ เป็นชุดแสกสั้นนะคะ ไว้แต่ใส่ไปโรงเรียนเพราะว่า ไอ้เสื้อผ้าที่เห็นใส่ไปโรงเรียนน่ะก็ มีเสื้อผ้าที่มาจากเมืองไทยบ่กี่ตัวที่เหลือเป็นเสื้อผ้าที่ซื้อร้านมือสองนี่แหละร้านขายของเก่านี่แหละซื้อตอนที่เรียนนี่แหละค่ะเพราะว่าช่วงเฮ็ดงานมันบ่ได้ใส่เสื้อผ้าพวกนี้นะคะช่วงเฮ็ดงานสิใส่แต่กางเกงดำเสื้อดำนะคะอยู่นี่ชุดเฮ็ดงานร้านอาหาร หรือบ่ซั้นก็ใส่เป็น เสื้อกุ๊กที่ว่าที่ร้านอยู่ร้านเขามีให้นะคะ มันจะมีเสื้อกุ๊กสีขาวกับสีดำที่เขามีให้ เขาก็ใส่แต่กางเกงเข้าไปหั้นนะเลยบ่ค่อยมีเสื้อผ้าใส่เพราะว่าเฮ็ดงานแล้วเสาร์อาทิตย์ก็อยู่แต่บ้านเนาะค่ะ นี่ก็อีกตัวนึงนะคะด้านหลังก็สิเป็นจับสบอก แบบเนี้ยจับสมอกแบบเนี้ย นะคะไม่ใช่ต้องใส่แบบนี้แล้วนะคะตอนนี้ ว่าเสื้อผ้าแบบเก่าใส่บ่ได้ต้องรอเมืองไทยไปเมืองไทยอย่างเดียวจังสิได้ขนมาใหม่นี่ก็อีกตัวนึง ให้เบิ่งว่าซุแนว ขอมาก็จัดให้อยากเบิ่งก็เฮ็ดให้นะคะ เสื้อผ้าที่พวกท่านเห็นลืมไปว่าพี่น้องคนไทยเพิ่นก็ฟังบ่ออก อัน เสื้อผ้าที่ท่านเห็นทุกตัวเนี่ยคือแม่ใหญ่น้อยไปซื้อมาจากร้านขายของเก่านะคะยกเว้นกางเกงนะคะที่ซื้อของใหม่นะคะ ที่เห็นนี่คือเสื้อผ้าของเก่าเสื้อผ้าของเก่ามาจากไหนเสื้อผ้าของเก่าอาจจะได้มาจากบริจาคเสื้อผ้าของเก่าได้อาจจะไม่ได้มาจากคนที่เขาซื้อมาแล้วแต่เขาใส่ไม่ได้เขาก็เอามาบริจาคหรือจะเป็นเสื้อผ้าของคนตายอันนี้ไม่รู้แต่ซื้อมาใช้ประจำนะคะ แม่น้อยก็ใช้เสื้อผ้าพวกนี้นะคะก็ใช้เสื้อผ้าพวกนี้แหละค่ะ นี่อีกหนึ่งตัวนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวตอนจังซี่อาจจะเห็นบ่สวยแต่ว่าเวลาใส่อาจจะเห็นสวยก็ได้เนาะ เขาได้มาเขาก็ซักรีดอย่างดี แต่เราก็ได้มาเราก็เอามาซักหรือเอามาซักรีดอีกทีนึงนะคะ ระบบการซักผ้าที่นี่เป็นการซักผ้าแบบน้ำร้อน ดังนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องเชื้อโรคนะจ๊ะ พี่น้องอย่าคิ้วคอยได้คอยกับพยายามว่าพี่น้องทุกคนได้ยินได้ฟังนำกันมาทุกคนเนาะ เอานี่อีกตัวนึงนะคะ ตัวนี้สวยค่ะ ใส่สบาย ใส่เมืองไทยยังสบายได้เป็นผ้าง่ายๆ ซักแล้วก็บ่ต้องรีดมัน มักเสื้อผ้าแบบสไตล์จังซี่นะคะ นี่ค่ะจะเอามาใส่นะคะ นี่อีกหนึ่งตัวนะจ๊ะ ซื้อใส่สำรองไปก่อน เพราะว่า 3 เดือนจากนี้ไปเรายังต้องเรียนไปถึงเมษาเนาะ จะใส่แต่เสื้อผ้าเก่าๆตัวเก่าๆใส่หมุนกันทุกอาทิตย์มันก็น่าเบื่อ แล้วเราก็ไปซื้อแบบนี้มา ไอ้พวกที่เราใส่อยู่ ถ้ามันไม่นั่นเราก็ทิ้งไปก็ไม่เสียดายเนาะ เพราะตัวละ10 บาทเอง ถ้าคิดเป็นเงินบ้านนี้ก็10 บาท ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ 45 บาท 48 บาท ก็ตีสัก50ซะถ้วนๆ ตัวหนึ่งนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ไหนยชอบเนี่ย ตัวนี้อาจจะใส่ไป วันปีใหม่บ้านน้องชายพ่อใหญ่นะคะ นี่ตัวนี้ จะใส่ไปวันที่ 31 นี่แหละค่ะ ไปหาซื้อเสื้อผ้ามาใส่แล้วมันไม่มี ทั้งหมดทั้งมวล 9 ตัว มีตัวนี้ที่แบบว่าสวยเลิศอลังการกว่าตัวหนึ่งก็คือว่าไปซื้อแล้วมันบ่มี ไปว่าท่านเขาค่ะพี่น้อง <laughs> นี่นั่นบ่ค่อยออกนอกบ้าน ย่ามเขาลดก็บ่ได้รู้เรื่องมื้อนี้บังเอิญเดินไปซื้อดอกบ่ได้รู้ดอกว่าเขาลดราคานะคะ ก็จะใส่ตัวนี้แหละค่ะคิดว่านะ คิดว่า วันปีใหม่ก็จะใส่สีนี้แหละ ใส่ตัวนี้แหละนะคะก็อาจจะใส่คู่กับ ถุงน่อง หรือก็อาจจะเป็นเลกกิ้งสวยๆสักตัวนะคะ นี่คือสิ่งที่ได้มา นี่คือวิถีชีวิตของแม่น้อยจริงๆเป็นๆเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้อยู่นี่คือ แทบจะว่าเป็นของมือสองก็ได้ ส่วนแก้วไวน์นี้ไม่เคยมีในบ้าน แก้วไวน์นี่ไม่เคยมีในบ้าน แต่ว่าพี่คนไทย เพิ่นซื้อมาเป็นของขวัญให้นะคะ ก็เลยมีปกติที่บ้านจะกินไวน์จะกินอะไรก็กินแก้วแบบนี้บ่ได้ซีเรียสนะคะ แก้เมื่อยจักหน่อย ทุกอย่างในชีวิตก็เห็นหมดแล้วบนเตียงนอนเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ของทุกอย่าง ใส่ และซื้อ ไม่เน้นเอาประหยัดกับสองเน้นแบบใส่จริง ซื้อมากคือใส่ได้ยีหลีใช้จริงนะคะ ในชีวิต เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้นะคะ กระเป๋าคู่ชีพ กระเป๋า ที่ใส่มาทั้งชีวิตถือว่าไม่อยู่ประเทศสวีเดน เนี่ย ซื้อแค่10 บาทบ้านนี้หรือว่า10โคนคือกันนะคะคือกันก็เสื้อผ้าพวกนี้ซื้อมองเดียวกันก็ไปซื้อเสื้อผ้ามื้อนี้นะคะ ใส่ไปโรงเรียนใส่ไปพุ่นใส่ไปเฮ็ดงานใส่ไป โอ้อยู่กันมา10 ปีนะคะคำคูณนะคะ เห็นเงินเฮ็ดทองให้ เท่าที่มีเงินในบัญชีได้นี่ก็ กระเป๋าใบนี้แหละค่ะถึงบ่ทิ้งมันนะคะ ไปเมืองไทยก็ยังสิเอามันไปใส่น้ำอยู่นะคะ ไปใส่กะสิมีมันไป เก่าขาดขาดกะสิปะนะคะ เพราะว่ามันเป็นกระเป๋านำโชค กระเป๋าที่ดีอีหลี ส่วนอันนี้เพิ่งไปได้แล้วก็ไปเห็นมานะคะ เพิ่งซื้อมานะคะ ของใหม่ไม่ใช่ของเก่า อันนี้ไม่ใช่ของเก่านะจ๊ะ อันนี้เป็นของใหม่เลย พ่อใหญ่เห็นยังว่า ถ้าไปซื้อมาแต่ไส เอากูไปซื้อหม่องเดิมนั่นละ ของใหม่ๆเลยเด้นี่ ของใหม่ๆ รู้และดูออกใช่ไหมว่ามันเป็นรูปอะไร บ่ได้ทะลึ่ง เราเห็นว่ามันงามดี มันก็มีกระเป๋าเปิดได้ ตัวนี้ใส่สำหรับใส่เหล้าหรือใส่กาน้ำร้อน กระติกน้ำร้อนที่เป็นกาแฟหั้นนะ เนี่ย มันก็เปิดออกได้ แต่ข้างในมันมีสองชั้นนะคะ ไปได้มา มันเป็นของใหม่ ก็เลยคิดว่า เออ ซื้อไปเมืองไทยดีกว่า เนี่ย มันใส่เหล้าได้ ใส่กาน้ำร้อนได้ ที่ว่าเป็นกาแฟนะ แม่น้อยซื้อมานี่ กะว่าจะซื้อเป็นของฝาก ถ้าผู้ใดอยากได้ก็สิให้ แต่ว่าคิดว่าสิไปให้กับน้องคนที่อยู่กรุงเทพฯนั่นล่ะ น้องที่เคยเฮ็ดวิทยุออนไลน์นำกันมา เขาบ่ได้รังเกียจดอกที่แม่น้อยซื้อไปให้ เพราะมันเป็นหนังและของแท้นะคะ ถึงจะเป็นของเก่าแต่เราก็ตั้งใจซื้อให้ แล้วน้องเขาก็เคยซื้อไปให้เขาแล้วรอบที่แล้วเขาเฮ็ดหาย กินเหล้านำแม่น้อยโรงแรมนี่แหละ กินแล้วหายค่ะ หายนะคะ หาย นางประคองขวดอย่างดี พอนางสิลงรถตู้ รถแท็กซี่ นางลืมไว้ในแท็กซี่นะคะ ก็เลยซื้อไปให้นางใหม่ แต่ว่าขวดเหล้าอยู่ในตู้โชว์ แต่ว่าตัวนี้น่ะต้องเอามาเสื่องไว้อยู่นี่ก่อน เดี๋ยวมันสิลืม ยามมันหายอีก พ่อใหญ่เก็บดีหลายหาย ที่จริงมีสองอัน นี่ค่ะ หัวกวางนะคะ จุกปิดขวดเหล้า แล้วก็ปิดแล้วเวลาสิรินเหล้าก็รินออกทางปากมัน เหล้าสิไหลออกทางปากมันนะคะ เพิ่นอยากได้ก็เลยซื้อไว้ ย้านเจ้าของลืมก็เลยมาเก็บไว้ในห้องนอนเจ้าของหั้นนะ ตามันเห็นอยู่ยามย้ายหรือว่ายามสิเก็บของไปเมืองไทยจั่งซี้ มันสิได้เห็น ก็เลยมาวางไว้อยู่ใกล้ๆโตตาเจ้าของนี่แหละนะคะ นี่ค่ะ เรื่องราวของการบอกเล่า ไม่มีอะไรมากมาย ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ โอ้ย